Oh baby Oh baby โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีปานนั้น ก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เอง อุ๊ยเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนซ์ให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหม ไม่กลัวใครขัดใจเดี๋ยวโดน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจาดีดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอน เรื่องของเจ้าหญิงโซอิน
และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวอันแสนสนุกสุดวิเศษ ตื่นเต้น หัวเราะ ร้องไห้ หวานชื่นตรึงใจในภาพยนตร์ชุดเจ้าหญิงโซอินแสนซน วันนี้เสนอตอนเจ็บช้ำน้ำใจ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เจ้าชายอัลเบิร์ตก็ยังไม่ทรงทราบว่า หญิงรับใช้ที่เป็นใบ้นั้น แท้จริงก็คือเจ้าหญิงโซอินที่ปลอมตัวมา แถมยังไปหลงเชื่อเรดี้ซาแมนธาสั่งลงโทษเจ้าหญิงโซอินอย่างแสนสาหัสยิ่งนัก
ทำไมหนอ เจ้าชายถึงไม่ทรงเข้าพระทัยในตัวของหญิงเลย
นั่นสิเพคะ เจ้าหญิงโซอิน ทำไมเจ้าชายอัลเบิร์ตทรงทำแบบนี้
เลดี้ซาแมนธาทรงสั่งให้เจ้ารีบๆขัดห้องน้ำห้องนี้ให้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วเจ้าก็ลงไปขัดห้องน้ำอีก15ห้องด้านล่างต่อ แล้วก็ทำให้สะอาดสะอาดด้วยนี่ยะ
เฮ้ยไก่จังโกรธแล้วนะ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นเช้าที่สดใสอีกหนึ่งวัน ที่เด็กๆนักเรียนประถมแองเจิลทุกคน จะมาโรงเรียนด้วยจิตใจเบิกบาน ไม่เชื่อถามใครดูก็ได้ นั่นไงมาแล้ว
หงุดหงิดหงุดหงิดวันนี้ไก่จังหงุดหงิด
อ้าวท่าทางไม่เบิกบานกันทุกคนแล้วมั้งคะ
ไก่จังเดินบ่นอะไรพึมพำพึมพำอยู่อะอ๋อ ก็เมื่อคืนนะสิ เจ้าหญิงโซอินโดนแกล้งให้นั่งขัดห้องน้ำทั่วทั้งปราสาทมันน่าโกรธจริงๆเลยขัดห้องน้ำอะเหรอ ใครหรอ เจ้าหญิงโซอินไง เจ้าหญิงโซอินแสนซนอ๋อ ละครเรื่องใหม่ <laughs> ไม่ได้ดูอ่ะ เมื่อคืนเนี่ยพ่อเราพาออกไปกินข้าวนอกบ้าน เอ๊ อะไรนะโอ้ ครูใหญ่ต้องเข้าใจนะคะ Today วันนี้คนดูแลสัตว์เลี้ยงของหนูขอลาไปธุระกันหมดเลยหนูก็เลยจำเป็นต้องพาอิซาเบลล่ามาด้วยนะคะ
ไม่ได้กฎต้องเป็นกฎห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในโรงเรียนเด็ดขาด
เฮ้ยเจ๊แพริสเอาหมามาโรงเรียนอีกแล้ว
กาละแม คิดถึงเจ้าน้องหมานะเราน่าสงสารมันนะ
คราวก่อนนะก็โดนครูใหญ่จับใส่กรงทั้งวันหงอยไปเลย
จริงด้วยสิงั้นไก่จังช่วยไปขอร้องครูใหญ่หน่อยสิฮะ
ใช่แล้วใช้พลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งของไก่จังต้องได้ผลแน่แน่
เดี๋ยวไก่จังจะลองดูนะ สวัสดีค่ะครูใหญ่
มีอะไรเหรอ
คือไก่จังอยากจะขอร้องให้ครูใหญ่อย่าจับน้องหมาของแพริสไปใส่กรงขังเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่น้องหมาเฉยๆนะจ๊ะชื่อของหล่อนก็คืออิซาเบล่า ครูใหญ่คงจะไม่จับน้องหมาไปใส่กรงอยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะไก่จังเห็นแล้วสงสารมันมากๆเลยนะคะ ครูใหญ่คะ
ครูใหญ่โกรธแล้วนะทำให้ครูโกรธขนาดนี้อภัยให้ไม่ได้เด็กหญิงปารีสเลิกเรียนแล้วให้ไปพบครูใหญ่ที่หอคอยทันที ครั้งนี้ครูต้องลงโทษให้หลาบจำ
ทำไมพลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งใช้ไม่ได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ แม่
และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวอันแสนสนุกสุดวิเศษ ตื่นเต้น หัวเราะ ร้องไห้ หวานซึ้งตรึงใจ ในภาพยนตร์ชุดเจ้าหญิงโซอินแสนซน วันนี้เสนอตอน โดนซะบ้าง
ชื่อตอนอย่างนี้ไก่จังว่าต้องสนุกแน่ๆเลย
ความเดิมจากตอนที่แล้วเลดี้สแมนธาได้กลั่นแกล้งเจ้าหญิงโซอิน ให้ต้องไปขัดห้องน้ำทั่วทั้งปราสาท และถึงเวลาที่เลดี้สแมนธาจะมาตรวจห้องน้ำด้วยตนเอง แต่เจ้าหญิงโซอินก็ทำจนเสร็จตามเวลาที่กำหนด
ไก่จังขำจังเลย
เอาละจ้ะวันนี้ก็พอเท่านี้นะ เดี๋ยวครูขอสั่งการบ้านคัดคำราชาศัพท์หนึ่งหน้ากระดาษนะจ๊ะ
แย่แล้ว การบ้านเก่ายังทำไม่เสร็จเลยอะทำไงดีทำไงดีทำไงดี ไก่จังไก่จัง ช่วยใช้พลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งทำให้ครูติ๋มใจอ่อน ไม่สั่งการบ้านทีนะ
ทำไมล่ะกาละแม
ก็ฉันยังทำของเก่าไม่เสร็จเลย ช่วยหน่อยนะไก่จังนะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะไก่จัง
ก็ได้จ้า
เอ๊ะ ไก่จังมีอะไรเหรอจ๊ะ
คือครูติ๋มคะไก่จังอยากให้ครูติ๋มเห็นใจพวกหนูนะคะที่ต้องทำการบ้านหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ ถ้าครูติ๋มให้การบ้านอย่างนี้พวกหนูคงจะต้องแย่แน่ๆเลยสงสารพวกหนูเถอะนะคะ นะคะ นะคะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จชัยโย ไม่มีการบ้าน
โอ้ย สงสารพวกหนู โอ้ยขำขำขำโอ้ยครูขำจังเลยโอ้ยไก่จังนี่ตลกจริงๆเลยนะจ๊ะอยากได้การบ้านเพิ่มเติมก็น่าจะบอกครูตรงๆก็ได้อะ โอ้ยเอาละเอาละทุกคนครูเข้าใจแล้วว่าการบ้านแค่หน้าเดียวคงน้อยเกินไปโอ้ยน่าขำจริงๆเลยงั้นครูขอเพิ่มการบ้านเป็นคัดคำราชาศัพท์20หน้าแล้วกันนะจ๊ะ
20หน้า
อะไรกันเนี่ย
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆทำไมครูติ๋มถึงสั่งการบ้านเพิ่มจาก1กลายเป็น20หน้า
เหมือนครูติ๋มเล่นตลกยังไงไม่รู้สั่งไปขำไป
คือที่ครูติ๋มให้การบ้านเพิ่มเพราะฉันเองนั่นแหละ
เพราะกาละแมเหรอ
ที่จริงฉันขอให้ไก่จังช่วยใช้พลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งให้ครูติ๋มไม่สั่งการบ้าน
เอ้าแล้วทำไมเพิ่มเป็นตั้ง20หน้าล่ะ
ก็นั่นน่ะสิฉันว่าช่วงเนี้ยยายไก่จังอะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย
เมื่อคืนเจ้าหญิงโซอินแสนซนสนุกมากๆเลยเนาะ
หยุดเล่นละครไว้เดี๋ยวนะไก่จังทำไมพักเนี้ยเธอใช้พลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้ผลเลยนั่นเนี่ยฮะ
ไก่จังไม่รู้จริงๆ
หรือว่าพลังของไก่จังอาจจะใช้ไม่ได้ซะแล้ว
ทำไมล่ะฮะ
เคยได้ยินเขาว่ากันว่าถ้าเข้าสู่วัยทองจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในตัวเรานะ
แต่ไก่จังยังเด็กอยู่นะป้า
ใครป้าช่วงนี้ไก่จังอย่าใช้พลังเนตรสลายใจวิ่งวิ่งวิ่งจะดีกว่าเนาะเพราะใช้แล้วได้ผลน่ากลัวจริงๆ
นั่นสิการบ้าน20นะ
และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวอันแสนสนุกสุดวิเศษ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอดใจรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
ในภาพยนตร์ชุดเจ้าหญิงโซอินแสนซน วันนี้เสนอตอน อย่าจากฉันไป
ฮะหรือว่าตอนนี้เจ้าชายต้อง จากไป
โอ้ยเมื่อคืนนะพอทำการบ้านเสร็จฉันก็หลับปุ๋ยไปเลย
หรองั้นป้าปุ้ยก็ไม่ได้ดูเจ้าหญิงโซอินแสนซนตอนเมื่อคืนนะสิ
อ๋อลืมไปเลยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เมื่อคืนนะไก่จังก็รีบทำการบ้านพอทำการบ้านเสร็จไก่จังก็ไปกินข้าวพอกินข้าวเสร็จไก่จังก็รีบอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ
ไก่จังเล่าเรื่องละครเลยก็ได้
อ๋อจ้าเมื่อคืนนะชื่อตอน
น้องชายไอติมแท่งนั้นท่าทางอร่อยดีนะ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็รีบส่งไอติมมาซะดีๆอย่าชักช้า
ถ้าทางจะปิดเทอมนานจนลืมพวกเราแล้วเอางี้เจ้าสี่แสดงมาของอันธพาลครองโลกให้เจ้าหนูมันดูหน่อยสิ
เอาอะไรออกมาช่วยน้องไอติมดีล่ะ ป้าป้าพิสดารเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไก่จังจะไปช่วยเอง
ไม่ได้นะไก่จังพลังของไก่จังใช้ไม่ได้
หยุดนะ
ยายตาใสมาอีกแล้วพวกเราพร้อม
คงยังไม่ลืมสินะว่าแว่นกรองแสงรุ่นอุลตราสามารถป้องกันพลังตาใสได้สบายมาก
ๆลงทุนซื้อมา4 อันแบบเนี้ยดูสิว่าจะทำอะไรพวกฉันได้ไหม
ไม่ยอมแพ้หรอกพลังเนตรสลายใจ วิงวิงวิงกำลังสอง
เจ้าชายไอติมก็มาเจ้าผิดไปแล้วไปยังกะ
โปรดอย่าไปจากหม่อมฉันเลยนะพะยะค่ะ
อย่าจากฉันไปอย่าจาก
อย่าจากฉันไปอย่าจากฉันไปไก่จังพลังเนตรสลายใจวิงวิงวิงใช้ได้ผลแล้วอะ
แปลกจังเลยเนาะแว่นกรองแสงอุลตราก็ป้องกันไม่ได้ด้วย
ดีจังเลยนะ
เราค้นพบอีกคนแล้วสินะ นี่ละสามอภินิหารคนที่สอง
แล้วความสงบสุขก็น่าจะกลับมาพร้อมๆกับพลังเนตรสลายใจวิ้งวิ้งวิ้งของไก่จังแต่จะได้ผลตลอดไปหรือไม่ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆน้องๆอย่าดูโทรทัศน์จนดึกเกินไปนะคะเพราะอาจส่งผลไม่ดีต่อสายตาได้ค่ะบ๊ายบาย
เจ้าทางนี้ไม่ว่านานแค่ไหน ต้องช่วยดูแลให้อยู่กับพวกเราตลอดไป หากวันใดเจอทุกภัยจับมือกันและกันไว้ไม่ยอมแพ้ จะไม่ทิ้งให้เดียวดาย